BKK Land of Car รถบ้านมือสอง วันนี้เรามี All New MG 3 X Sunroof เข้ามาใหม่นะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดตามมาเลยค่ะ
โดยโฉมใหม่นะคะ เขาจะปรับรูปลักษณ์ใหม่สไตล์อังกฤษมาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ที่โดดเด่น พร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์สีแนว Bridge Duo Color Styling
ส่วนไฟท้ายตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guide ค่ะ
ส่วนตัวล้อจะเป็นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่แบบ Bright Color ขนาด 16 นิ้วที่โดดเด่นสะดุดตา ตัวกุญแจ MG ก็เป็นแบบสไตล์หรูหรานะคะ ทีนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเขาปรับโฉมอะไรมาใหม่บ้าง
บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าใครได้คันนี้ไปคือคุ้มมาก คือน้องเพิ่งออกมาจากศูนย์เลยค่ะ ยังไม่มีชื่อใครเป็นเจ้าของเลยค่ะ
ภายในห้องโดยสารออกแบบให้มีสไตล์หรูหราสปอร์ตพรีเมียมขึ้น กว้างขวางนั่งสบายทั้งที่นั่งแถวหน้าและแถวหลังพร้อมซันรูฟแบบปรับไฟฟ้า ระบบหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังขณะถอยและสัญญาณไฟเตือนระหว่างถอย
ในส่วนช่องเก็บของท้ายรถนะคะ ตัวนี้เขาจะมีไฟข้างหลังมาให้เพื่อที่เราจะได้หาของง่ายในเวลาตอนกลางคืน MG 3 X Sunroof ราคาโชว์รูมอยู่ที่ 589,000 บาท แต่ทางเราขายเพียง 429,000 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ BKK Land of Car ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรถบ้านมือสองที่ท่านกำลังมองหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ